อ่ะเลือกแล้วลูก เอาวงไหนให้ยายต้องดู อันไหน
ค่ะ เพิ่มเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แมนเพิ่มอีกเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ อันถาดได้แน่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราออกจากโลตัสแล้วนะคะ เราได้ของขวัญแล้วนี่นะคะ ของขวัญ นะคะ ที่คุณยายจะต้องชอบมากเลยนะคะ นั่นก็คือทองนะคะ วันนี้ก็จะมอบเป็นของขวัญวันแม่นะคะ ให้กับคุณยายของน้องปิงปองนะคะ สำหรับตอนนี้เราก็จะไปไปซื้อของต่อนะคะ แล้วก็เราก็จะมีเซอร์ไพรส์คุณย่าด้วยนะคะ อ่ามีให้คุณยายแล้วก็ให้คุณย่าด้วยนะคะ คุณย่าจะต้องชอบแน่ๆเลยนะคะสำหรับปีนี้นะคะสำหรับวันแม่ปีนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปซื้อของกันเล
ส้มมาก่อน
ย
ตอนเด็ก ลูกจะหลับนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราจะไปเซอร์ไพรส์คุณยายของน้องปิงปองกันนะคะ อ่ะเราจะให้ของขวัญวันแม่นะคะ ให้กับคุณยายของเรานะคะ ที่คุณยายของเราก็ดูแลเรามาตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ แล้วก็มีอะไรคุณยายก็ดูแลพวกเราตลอดนะคะ แม่คือเป็นผู้ให้ทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคุณยายจะรู้สึกยังไงนะคะ ไปกันเลยจ้า
อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า อยากหา ไหน
Happy birthday
พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี
โอ๊ย
ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้
อ้วนก็ไม่แน่เนาะ
ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดว
คืออะไร
ี
ต้องไปด้วยกัน
ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้ ปลาลูกแสนเปรมปรี
แทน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 
พระคุณแม่ นั้น อนันต์
อ่ะยายใส่ดูสิยายใส่ดู
เหลือที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน
ดูแล้ว
รักนะ
กอดยายก่อนกอดยายหน่อยเด้อ
จงอย่าลืมคิดทดแท
แม่ก็กอดยาย
นคุณท่าน ก่อนบั้น
ปิงปองก็กอดด้วยลูก
ปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส
ถ่ายรูปอยู่
บอกกับพี่อย่าเสียงดังยายจะพูด
ใบ
ให้ยายพูดทีนี้ยายอวยพรเดี๋ยว
แก่ แผ่
จะลงยูทูบเบอร์
เนื้ อเสียน
เอาหนึ่งสอง
ในโอกาสวันแม่ปีนี้แม่ก็ขออวยพรให้ลูกทุกคนที่มากราบไหว้แม่วันนี้ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ ให้ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แล้วก็ขอขอบคุณที่ ลูกๆ ขอขอบใจที่นำพวงมาลัยแล้วก็ เครื่องดื่มเพื่อบำรุงสุขภาพให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มี แหวน
มีหวย
มีแหวน
แหวนทอง
เป็นสิ่งที่ มีคุณค่า แม่ก็ขอขอบใจลูกๆด้วยที่ให้ ทุกอย่างให้กับแม่แม่ก็ให้ทุกอย่างกับลูก คำว่าลูกกับแม่ ก็เป็นอย่างนี้ตลอดไปแม่คือผู้ให้ ให้ลูกตลอดไป ขอให้ลูกพบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งไหนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็ให้ประสบความสำเร็จ ทุกอย่าง
สาธุ
อยากได้บ้านก็ขอให้ได้บ้านอยากได้รถคันใหม่ก็ขอให้ได้ให้ ซื้อหวยรวยเบอร์ถ้าซื้อก็ให้ถูกซื้อตัวไหนก็ให้ถูกแม่ก็เหมือนกัน
อ่าสาธุ โอเค โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็เซอร์ไพรส์มอบ เกือบนะคะเกือบแผนแตกเพราะว่าไอตัวแสบนี่มันจะมาบอกก่อนนะคะ <laughs> อ่าเราก็เลยไอตัวแสบนี้นะคะ
ไอ้ตัวเสียบ มาบอกว่ายายอย่าไปไหนแม่จะมีอะไรมาให้
<laughs> อ่า
ยา
อ่าสำหรับช่องสาวนุ้ยพาเพลิน
ไม่ ไม่บอกว่าอย่าลูกว่าไอตัวแสบสิ
อ่าอย่าพูด อ่าอ่าตัวน้อยไอตัวน้อยไอตัวน้อย อ่า
ไอ้ลูกน่ารักไอ้ลูกน่ารักไม่ใช่ตัวแสบเพราะว่าสีใส่เสื้อสีแดงก็เลยแสบตาก็เลยว่าตัวแสบ
สำหรับ สำหรับ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้นะคะสุขสันต์วันแม่นะคะวันนี้เราก็มาเซอร์ไพรส์คุณยายนะคะซื้อแหวนให้หนึ่งวงนะคะ อ่าครึ่งสลึงนะคะครึ่งสลึงนะคะราคาก็ สามพัน กว่าบาทเลยนะคะวันนี้นะคะ
สาธุขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
อ่า โอเคเราไปแล้วนะคะสำหรับ
ให้ลูกพบเจอแต่สิ่งดีๆ
คลิปนี้ก็ ไปแล้วค่ะ
ลูกมีความกตัญญูรู้คุณก็จะเจอแต่สิ่งดีๆทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง
ไปแล้ว
อย่าเฮ็ดเสียงอย่างสั้นลูก
บ๊ายบายค่ะเอาแม่บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องสาวนุ้ยพาเพลินด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
กระเชงอร่อยไหม
กดไลค์ กดไลค์
เจ๊ กดไลค์ เจ๊จอยอร่อยไหม
กินกับอะไรครับ
พี่คิว
คิว กดไลค์
อร่อยไหมกดไลค์
อร่อย กินกับอะไร
อันพระคุณ
พ่อ
ย่างกุ้งวันนี้อร่อยแซ่บ
แม่นับคณา
ย่างกุ้ง
แซ่บมาก
คนย่าง
เกิน
แซ่บมาก
คนย่างอร่อยมาก
กว่า
ย่างกุ้ง
ยากหา
โอเคพอแล้วครับ
คนสุดท้าย
อ่า ใครครับ
ปองก็มากินสิ
อีกฟอง
ปิงปอง
อ่า อันนี้บรรยากาศ
พระสุธาที่กว้างไกล
ย่างกุ้ง
ยังไม่
ค่ะ
เท่าแม่
ทอดพม่า
นี
นี่เรากินมาม่ากั้น
รวมแผ่นฟ้า
อยากมา
มหานาที